ห้ามพลาดอาหาร ห้า อย่างที่เร่งให้ผิวเสีย ใครนะคะที่เจอปัญหาว่าดูแลมายังไงแล้วทำไมเนี่ยผิวเรายังเสียสิวยังเกิดขึ้นง่าย ผิวอักเสบง่ายแก่ก่อนวัยแล้วก็ฝ้าขึ้นเพียบค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันนะคะ เพราะว่าอาหารคือหนึ่งสิ่งที่เรากินเข้าไปส่งผลกับผิวด้วยเช่นกันทำให้เกิดปัญหาผิวมากมาย ถ้าเราไม่ทราบและกินของที่ไม่เกิดประโยชน์กับร่างกายค่ะ อาหาร ห้า อย่างนี้มีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ กับอย่างแรกนะคะ นั่นก็คือของหวาน ของหวานก็คือเปรียบเสมือนน้ำตาลในนั้นเนี่ยค่อนข้างจะสูง ค่อนข้างจะมากเกินไป มากเกินกว่าที่ร่างกายเราต้องการ พอเรากินน้ำตาลมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำตาลเนี่ยมันไปทำลายคอลลาเจนค่ะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันเหี่ยวลง ทรุดตัวลง และก็ทำให้ดูแก่ก่อนวัยถ้าใครไม่อยากแก่นะคะ เลี่ยงเลยพวกอาหารของหวานที่มีน้ำตาลสูงๆ ข้อที่สองค่ะ นั่นก็คือกลุ่มประเภทของเค็มหวานแล้วก็มาเค็มนะคะ เค็มเกิดอะไร เค็มเนี่ยจะมีโซเดียมสูง โซเดียมเนี่ยร่างกายเราจะขับออกถ้าเกิดว่ามันมากเกินไป การขับของโซเดียมก็จะขับออกทั้งทั้งเหงื่อนะคะ เพราะเหงื่อเนี่ยถ้าเราออกเยอะๆ จะทำให้รูขุมขนมันเปิดกว้างสิ่งที่จะตามมาก็คือรูขุมขนกว้าง ผิวอุดตัน เกิดสิวอุดตัน แล้วก็ระคายเคืองผิวได้ อีกสิ่งหนึ่งที่โซเดียมจะขับออกมาก็คือขับออกมาทางปัสสาวะ พอขับออกมามากจนเกินไป ทำให้ผิวของเราเหี่ยวค่ะ แห้งด้วย ขาดความชุ่มชื้น ถ้าเกิดคุณกินเค็มแล้วไม่ได้กินน้ำตามให้มากพอ ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คืออาหารประเภทปิ้งย่างค่ะ เพราะว่าการปิ้งย่างมันมีการเผาไหม้ ส่วนที่ไม่ไหม้ดำๆ ถ้าเรากินเข้าไป อันนี้ส่งผลเสียแน่นอน ไม่ใช่แค่เรื่องของผิวนะคะ สุขภาพด้วย อย่างที่เรารู้ว่าของที่ไม่ไหม้เนี่ย เขาเรียกว่ามันสารก่อมะเร็งได้ ก็จะทำให้ผิวของเราอักเสบง่าย แก่เร็วด้วยก็หลีกเลี่ยงนะคะ ของปิ้งย่าง แล้วก็เจอพวกไม่ไหม้ก็ต้องตัดทิ้งค่ะ พยายามหั่นออกอย่าไปกินนะคะ ข้อที่สี่ก็คือเรื่องของของทอด ของทอดในที่นี้ก็คือทอดด้วยน้ำมัน บางครั้งเราไม่ทราบว่าน้ำมันใช้ซ้ำไหม หรือว่าบางทีเรากินของทอดที่ปริมาณมากเกินไป ก็จะได้รับน้ำมันพวกนี้เข้ามาในร่างกายมากเกินไป การที่น้ำมันเข้ามามาก มันกระตุ้นในเรื่องของน้ำตาลในเลือดเรื่องของไขมันด้วย สิ่งที่เกิดก็จะทำให้ผิวของเรามันขึ้น มันง่าย หน้ามันย่องๆ เกิดสิวอุดตัน เกิดสิวอักเสบได้ ควรจะหลีกเลี่ยงประเภทพวกของทอด ถ้าเกิดใครเป็นสิวแล้วหาสาเหตุไม่เจอนะคะว่าจะทำยังไงดี ยาก็ทาแล้วดูแลเรื่องของความสะอาดแล้วลองตัดเรื่องของของทอดออกไปค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือในเรื่องของแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ เครื่องดื่มมึนเมาทั้งหลายนะคะ แอลกอฮอล์พวกนี้ อย่างที่เราทราบมันส่งผลเสียกับผิว เพราะเนื่องจากว่าแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะส่งผลกับตับอ่าถ้าตับเนี่ยมีปัญหาก็คือจะขับสารพิษออกมาได้ไม่ดี ก็จะเกิดสารพิษตกค้างในร่างกายของเรา เป็นสารที่อนุมูลอิสระที่ขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวอักเสบค่ะ คอลลาเจนหายและแก่เร็วด้วย หนำซ้ำถ้าใครนะคะเป็นฝ้า อ่าสังเกตได้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกินอาหารประเภทที่ไม่ไม่มีประโยชน์ อ่าอนุมูลอิสระค่อนข้างจะเยอะๆ สร้างความอักเสบให้กับผิว ฝ้าที่รักษาหรือฝ้าที่ดูแลก็จะเป็นนานดูแลยากและก็หายช้าด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ ห้า อย่างนี้ลองเลี่ยงดูเลี่ยงได้ก็จะเกิดผลดีกับตัวเรา ทั้งผิวสวยขึ้น สวยกระจ่างใส แล้วก็จะห่างไกลเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ เรื่องสิวด้วย และก็จะทำให้เราเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยด้วย และที่สำคัญนะคะ นอกเหนือจากนี้เราก็จะเน้นย้ำเสมอว่าน้ำดื่มสำคัญมาก พยายามดื่มให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร และก็ดูแลด้วยการบำรุงผิวที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่มีสารแรงหรือว่าสารต้องห้าม วันนี้เราแนะนำด้วยค่ะ สำหรับใครที่เจอปัญหาฝ้าดูแลกันมานานละ แต่ว่ายังไม่เจอวิธีที่ใช่ ยังกลุ้มใจกับฝ้าลึกฝ้าหนาที่มีอยู่ เรามีตัวเด็ดแนะนำนะคะ เกดใช้เองด้วยในวัย สี่สิบหก แบบนี้ เรายิ่งต้องดูแลให้ได้ครบเครื่องเลย ทั้งเรื่องของผิวฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำและริ้วรอย มากับตัวแรกค่ะ ตัวนี้ที่อยากจะแนะนำคือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำเนี่ยจะเอาอยู่ แล้วก็ช่วยให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น เรียบเนียนขึ้น สีผิวสม่ำเสมอ ช่วยเติมน้ำให้ผิวเราด้วย ให้ผิวชุ่มชื่น อิ่มน้ำ เป็นกุญแจล็อกน้ำถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ใครที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านนะคะ เกดแนะนำเลยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะจะทำให้เราทาครีม ทาแป้งได้ติดหน้าดีขึ้น รวมไปถึงเขาจะช่วยยกกระชับค่ะ มีไฮยาลูรอน มี Wrinkle Fill ช่วยลดเรื่องของริ้วรอยร่องลึกต่างๆ ใน สี่ สัปดาห์ก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนมากๆ รูขุมขนกระชับด้วย และก็เรื่องของการที่มีผิวอักเสบออกไปเจอแดดแล้วแสบแดง แล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยค่อนข้างจะกร้านนะคะ ตัวนี้จะมีอะลาโทอินไปช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ วิตามิน บี สาม บี ห้า แก้แพ้ค่ะ แก้ระคายเคือง วิธีใช้นะคะ เซรั่มตัวนี้ทาเช้าเย็น เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด และตอนเย็นให้ล้าง cleansing ออกก่อนนะคะ เอาพวกเมคอัพออกก่อน แล้วล้างหน้า เสร็จแล้วตามด้วยเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้ารอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ตัวนี้ work มากๆค่ะ ได้ในได้ใจเลยต้องบอกเลยว่ารีวิวลูกค้ามาเยอะมากและการซื้อซ้ำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำเลยนะคะ ตัวถัดมากันแดดต้องมีค่ะ ต้องใช้ถ้าเกิดไม่อยากแก่ไม่อยากเป็นฝ้ากระนะคะ กันแดดตัวนี้เป็น physical sunscreen กันแดดแบบกายภาพที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง ตัวนี้คือ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็ตัวนี้เป็นทั้ง โฟร์ in วัน นะคะ จะมีทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า makeup base หน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียมที่เข้าได้ทุกสีผิว ไม่ต้องยุ่งยากไปเทียบสีรองพื้นนะคะ ทาไปปุ๊บนี่เลยก็ออร่ากระจ่างใสแบบนี้ได้ และทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วย ขนาดใหญ่บึ้มค่ะ ร้อยกรัมคุ้มๆเลย ตัวสุดท้ายนะคะ สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึงค่ะ ด้วยสมุนไพรว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเล และก็น้ำผึ้ง ที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย กับชุดนี้เซตนี้ที่เราแนะนำในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ